บทกรวดน้ำให้แก่เทวดาประจำตัว ภายหลังการตักบาตร หรือว่าการถวายสังฆทานเป็นต้น เปิดทางและช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เตรียมน้ำสะอาดไว้หนึ่งขวด และนำจรดระหว่างคิ้ว กล่าวคำอธิษฐานจิตดังต่อไปนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน Idaṃ sabbadevānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของรักษา และเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข ให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดิน ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้า ชื่อสกุล ได้กระทำในวันนี้ทั้งหมด ทั้งปวง ข้าพเจ้าขอส่งผลบุญนี้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษา และเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ เรื่องที่ประสบปัญหา ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใดภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี และระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยมาให้ถึงจุดหมาย อย่าแวะ อย่าเวียนที่ใด ให้กุศลถึงทั่ว ทุกท่าน ทุกตัว ทุกตน ทุกภพ ทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้ เป็นต้นไปด้วยเถิด